สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Sasa's Channel นะคะ วันนี้สาพามาที่ Chinatown นะคะ <laughs> มาทำไมคะ คือมาหาซื้อของไทยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะจะนับครั้งได้เลยว่ามาได้กี่ครั้งนะคะ เพราะมันไกลจากบ้านที่อยู่เนาะประมาณ ถ้าใส่ จี พี เอส มาก็จะประมาณ สี่สิบ นาทีได้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องฝ่าฟันรถอะไรมาเยอะแยะ ทางแบบรถเยอะนะคะ สาก็เลยไม่ค่อยขับรถมาที่นี่นะคะ โดยเฉพาะเราก็มีลูกน้อยด้วย <laughs> เราก็ไม่อยากพาเขามานะคะ แต่วันนี้มาถึงแล้ว แล้วลูกนอนหลับนะคะ แล้ว อ่า ตอนนี้ก็รอให้แฟนมานั่งกับเป็นเพื่อนในตัวเล็ก เดี๋ยวสาจะพาเข้าไปดูข้างในว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ เคยมาอยู่ประมาณ สามครั้งได้นะคะ นับครั้งได้เนาะ อันนี้ก็เป็นตลาดเขาเรียกว่า Chinatown นะคะ ในแถว Orlando นะ ใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง แต่คิดว่านะ เพราะว่าแถวนี้ก็เป็นคนจีนหมดเลยนะคะ แถวนี้เนาะ ก็ตามชื่อเลยนะ Chinatown นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ โอเค อันนี้เป็นประตูเข้านะคะ โอ้ ลมดีจังเลย Chinatown เนาะ อันนี้เป็นรอบๆนะคะ ก็จะมีร้านอาหารคนจีนต่างๆนะคะ ส่วนที่ที่สาจะมาก็คือตรงโน้น เขาเรียกว่า First Oriental Market นะคะ ตรงโน้นนะคะ ฝั่งโน้นเนาะ โอเค เดี๋ยวมันมีของเยอะแยะเลยข้างใน เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ว่าเขามีเป็ดหรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็รอก่อนเนาะ นะคะ อ่านภาษาจีนไม่ออกนะคะ เป็นภาษาจีนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแถวอยู่ไกลเนาะ อ่า มิสเตอร์ อะไรอ่ะ ข้างล่างนะคะ นี่ก็เป็นคงเป็นบุคคลสำคัญที่ก่อตั้งที่นี่นะคะ แต่คิดว่านะหากวางตุ้ง ผักไทยนะคะ เรากำลังหาผักบุ้งอยู่ อันนี้ไม่ใช่ผักบุ้งนะ ผัดไทยหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะคะทอดมันแกง มีทุกอย่างนะคะ ทุเรียนก็มีนะคะ ให้ดู ไปซื้อกระหล่ำด้วย หัวไชเท้า ห้าสิบ ห้าสิบเซน เต็มรถแน่ๆ <laughs> เห็นไหม <laughs> โอเค ให้ดูทุเรียน ทุเรียน ดู ลูกหนึ่งนะคะเคยชั่งนะคะ ตอนนั้นที่จะซื้อก็ประมาณหกสิบกว่าเหรียญนะคะ แพงมากนะคะ ถ้าปลูกทุเรียนขายได้ในฟลอริดาคือรวยนะคะ ดู รวยมาก <laughs> คนเยอะค่ะ มีเห็ดมีอะไรนะคะ We have that in the house. You want another one?
That did I have this one already?
I think so.
Okay.
I don't know. You can get it. มีน้ำปลาทิพรสนะคะ มีหมาน้อยนะคะ <laughs> มีหมาน้อยด้วยนะคะ อันนี้เป็นซอสนะคะ มีมะขาม มะขามเปียกนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำปูนขาว โอ้แต่ทำของหวานไม่เป็นนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ มีน้ำปูนขาว มีมะขามเปียก ปลาร้า ปลาร้าของ อ่า อันนี้เป็นของเวียดนามนะคะ เคยซื้อกินแล้วนะคะ จะมีกลิ่นคาวหน่อยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยซื้อนะคะ มันปู อ่า โอเค เก็บบรรยากาศนะคะ ฝั่งนู้นก็ซอส ใหญ่มากนะคะที่นี่ ปลาร้า ปลาร้าตากระดี่ เห็นไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ fish sauce ก็ปลาร้านั่นแหละค่ะ แต่เราก็ติดเนาะ ถ้าเป็นฉลากของคนไทย เราก็จะกินแต่ของคนไทยเนาะ เราก็เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นฉลากมาจากที่อื่นเราก็จะขอไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ อันนี้คือดีมาก น้ำพริกเผาตัวนี้คือดีมาก อร่อยมาก มันมีมันๆ มันจะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือ ชอบมีแล้วนะคะ ที่บ้านมีแล้ว โอเค แล้วก็มีตัวนี้ อ่า เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ จะลายลายตาหน่อยนะคะ ขอดูแป๊บนึงนะ In the pool I call them later. ดูนี่ มะม่วงดองนะคะ โอ้ย อย่างแซ่บเลยนะคะ มีหัวปลีดองแล้วก็มะม่วงดองนะคะ อันนี้เป็นมะนาวดองมีหมดเลย มะยมดองก็มีนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย อื้อหือ มะยมเลิศเลิศ ของดองนะคะ เราไม่ค่อยเท่าไหร่กับของดองเนาะ โซนนี้เป็นโซนของดองนะคะ ตอนนี้กำลังมองหาปลากระป๋องตาสามแม่ครัว มีไหม เหนื่อยมากนะคะทุกคนเพราะว่าช้อปปิ้งที่ใส่แมสนะคะ หายใจไม่ออกเลยนะคะ ใส่แมสไม่พออยากให้เจอหน้าสาตอนนี้นะคะ เป็นแบบ อ่าโอ้ไม่มีไม่มี ดูสภาพสานะคะ face shield แมสลืมเอายางมัดผมมาอีกนะคะทุกคน ดู เพราะว่าตอนออกจากบ้านมาคือหัวเปียกนะคะแต่ไม่ได้แบบไม่ได้เป่าผมเนาะ หายใจไม่ออก จะตายแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ นี่ดู เนี่ย ข้างหลังนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกเครื่องแกงต่างๆนะคะ ของแม่มารีนะคะ อ่า กระปุกแล้วก็ราคาก็จะอยู่ตาม อ่ากระปุกเล็กกระปุกใหญ่ก็จะประมาณห้าเหรียญหกเหรียญนะคะแกงเขียวหวานแกงแดงนะคะ นี่หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนของสดนะคะ ปลาแซลมอน เนี่ย ยาวไปโน่นนะคะ ของสกปรกก็มี นี่ เยอะเลย อยากให้ดูนะคะ เป็นยังไง อืม ตะเวนของสด ฝั่งนู้นด้วย นู่น ยาวไปโน่นนะคะ ให้ดูอันนี้ น่ารักนะคะ โอ้ยอยากจะซื้อนะคะ เอาไปนั่ง ให้ลูกนั่ง น่ารัก น่ารัก นี่ มีหมดทุกอย่างนะคะ เป็นถ้วยเก็บความร้อน ตลับข้าว Tupperware ของเด็ก ดูสิ โกลเด้นนะคะ โอเค ฮัลโหล คาริซา มามีคาริชา ไม้กวาดนะคะ ก็คลิปนี้ก็พาดูในไอ้นี่นะคะใน Asia Market นะคะสาวก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพกินก๋วยเตี๋ยวมาให้ดูนะคะสวัสดีนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้สาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไทยธานี กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้เดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วร้านนี้นะจ๊ะเตี๋ยวเรือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือยั่วๆมาแล้วนะคะเห็นไหมคะแวะมาแวะมากินก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ
Samosa.
ซามโมซะ
Yeah.
อาลิซ่าไม่ทิ้งของ
Indian appetizer.
ของคาร์ลอต medium
Where do we start? You can learn to discover.